ฮัลโหลสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนวันนี้อยู่กับอีฟนะคะ วันนี้ค่ะเรามีฉากที่แบบ เฮ้ย มันร้อนแรงไปปะวะแก สีมันแบบร้อนแรงมากเวอร์ทุกคน เพราะว่าอยากให้มันเข้ากับบรรยากาศของอันนี้เลยนะคะ Naked Heat ค่ะ วันนี้ค่ะเดี๋ยวจะมาแต่งตาด้วย palette จาก Naked Heat ที่ได้ดูกันนะคะอ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูข้างในก่อนนะคะ เผื่อใครที่ยังไม่เคยเห็นสีชัดๆ นี่เลยนะคะ ทั้งหมด สิบสอง สีนะทุกคนเป็นไง สวยไหมคือเขาจะเป็นโทนสีแบบแดงๆ น้ำตาลน้ำตาลอะไรประมาณนี้ค่ะสีมันจะอารมณ์แบบเหมือนแบบมีอะไรไหม้ๆอะไรอย่างงี้นิดนึง อารมณ์แบบหมูแดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สำหรับสวอตสีนะคะอันนี้ทำเป็นรูปไปแล้วนะคะ อยู่ในหน้า Facebook กับ Twitter นะคะ ก็ถ้าใครที่ยังไม่เห็นนะจะแปะรูปไว้ให้นะคะ สีแบบมีความร้อนแรงมากดูเหมือนแขนไหม้แขน burn ไปเลยอะโอเคค่ะ เดี๋ยวนี้จะมาแต่งตาให้ดูกันนะคะเอาลุคแรกเนี่ยเอาเป็น soft ๆก่อนนะ เผื่อคนที่เห็นแล้วแบบเฮ้ย ไม่รู้ว่าจะใช้ยังไงดี อยากใช้แค่ในชีวิตประจำวัน ไม่ได้อยากจะแต่งแบบ smoky แดงเพลิงอะไรขนาดเนี้ยขั้นแรกนะคะ เดี๋ยวใช้สีนี้ก่อนเลย ซึ่งสีนี้บอกเลยว่าเป็นสีที่ชอบมากที่สุดใน palette อันนี้เลยนะคะ คือสีอะมันจะดูแบบทองๆใช่ป่ะ แต่ว่าเดี๋ยวดูนะ พอเราทาออกมานะ
Passionate from miles away.
เนี่ยทุกคนดูดิเห็นป่ะ มันจะออกแบบอมชมพูชมพูนิดนึงอะเป็นส้มๆอมชมพูชมพูอะเฮ้ย คือมันสวยมากสีเนี้ยแบบชอบมากๆที่สุดในตลับแล้วอะ
No.
และต่อมาเดี๋ยวใช้สีนี้นะคะ เราก็จะทาลงไปชิดโคนขนตาเลยนะคะ นี่นะคะ เราก็จะลากยาวไปเลยเหมือนเป็นอายไลเนอร์อย่างเงี้ย แล้วเดี๋ยวเติมหัวตาด้วยสีขาวอันนี้นิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวใช้สีนี้นะคะ มาทาขอบตาล่างค่ะ
Heart building trust from a distance.
นี่คือใช้แปรงอันนี้เกือบหมดเลยนะเนี่ย ทำไมไม่เปลี่ยนแปรงก็ไม่รู้
Not for now, 'cause we're fall.
โอเคค่ะ ลุคแรกนี่ทาเสร็จแล้วนะคะ จะเป็นลุคแบบเบาๆเกาๆนิดนึง แต่ว่ายังคงมีกลิ่นอายของความเป็น Naked Heat อยู่นะคะ อันนี้ว่าจะกรีดหรือไม่กรีดอายไลเนอร์ก็ได้นะคะ แต่ว่าปัดมาสคาร่าสักนิดนึงก็จะดีค่ะ
Pick up the pieces, just leave it for now. They keep falling apart. Passionate from
โอเค ลุคที่สองนะคะ อยากจะให้เป็นลุคที่แบบดูหนักขึ้นมานิดนึงนะคะ ดูแบบดูแต่งหน้าเต็มอ่ะ ก็เดี๋ยวจะลงสีนี้นะคะ
On my always, I can't blame you, no.
สีนี้ก็สวย สีนี้ชัดมาก
Passionate from miles away.
ต่อมาเดี๋ยวใช้สีนี้นะคะ
To say, passing up on my
โดยเราเอามา blend ที่ขอบนะคะ ให้สีมันฟุ้งๆนัวๆค่ะ นี่นะคะทุกคน แล้วก็ blend ขึ้นไปให้มันสูงๆเลยอะเพราะว่าหนังตาอีฟมันจะค่อนข้างหลบใช่ปะแล้วก็ทาให้มันเยอะๆ เยอะๆเข้าไว้สูงๆ ใกล้ๆคิ้วเลยก็ได้แต่ว่าแบบอย่าติดคิ้วนะ ให้คิ้วกับตามันมีพื้นที่แบบเหลือให้มันเห็นว่าเออ หน้าเราแบบมีคิ้วมีตาอะไรเงี้ย ต่อมาเดี๋ยวใช้สีนี้ค่ะ โดยการเอามาจิกหางตานี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆเหมือนแบบคัดเบ้าขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งบางๆเล็กๆนะ แม้ทำอย่างเงี้ยเราก็จะดูว่ามีชั้นพับตาที่ชัดขึ้น
Yeah,
ใช้สีเดิมทาขอบตาล่างค่ะ
between us just like picket fences.
หัวตาก็ใช้สีขาวทานะคะ มันจะได้แบบไม่ดูเป็นซอสมะเขือเทศมากเกินไปเนาะ
Falling apart. Passionate from miles away. Passive with the things you say. Passing up on my always, I can't blame you, no. No.
โอเคค่ะ นี่ไปซ่อมตามาแล้วนะคะ ก็มาต่อกันที่ลุคที่สามเลยดีกว่า ลุคนี้นะคะ ตั้งใจว่าจะแต่งให้แบบฟูๆฟ่องๆเลยนะคะ ไม่แคร์โลกนะ ภูเก็ตแฟนตาซีมาเต็ม โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากสีนี้ก่อนเลยนะคะ ซึ่งสีนี้เนี่ยเป็นสีที่แบบโอ้ว้าวมากทุกคนในตลับดูน้ำตาลอะแต่ว่าพอทาที่ตามันจะมีความเหลือบๆสีดำด้วยอะสีมันแบบมีความสลับซับซ้อนนิดนึง จากนั้นนะคะ เดี๋ยวใช้สีนี้ค่ะ
Listen,
อันนี้เป็นสีแมตต์นะ
distance,
แต่รู้สึกว่าเออมันก็ทาง่ายดีนะคะ มันแบบไม่ได้เป็นแป้งๆอะ
falling apart.
ต่อมานะคะ เดี๋ยวใช้สีนี้ค่ะ เติมลงไปอีก
Leaving, you're just doing that to
นี่คือเปลือกตาหมูแดงที่แท้จริงนะทุกคน แล้วเดี๋ยวใช้สีนี้นะคะ จะเอามาเบลนตรงขอบๆนะ
Falling apart.
เอาจริงแต่งสีขนาดนี้เนี่ยก็ไม่รู้จะไปไหนเหมือนกันนะ นอกจากว่าจะไปดูโชว์อะทิฟฟานี่โชว์ภูเก็ตแฟนตาซีอะไรอย่างเงี้ย เออ ไปดูคอนเสิร์ตอะไรอย่างนี้ โอเค แล้วก็ blend ขึ้นไปเลยนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ตรงหัวตาเดี๋ยวใช้สีนี้ค่ะ
Passionate from
แล้วเดี๋ยวเพิ่มความวิบวาวนะคะ เราใช้สีนี้ค่ะ เราจะแตะไปที่กลางตานะคะ
passing up on my always.
แล้วก็ใช้สีนี้นะคะ เอามาคัดลงไปตรงนี้อีกทีหนึ่ง เน้นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวใช้สีสว่างสุดในตลับนะคะ เอามาไฮไลท์ท้องคิ้วค่ะ ประกอบตาล่างด้วยสีนี้นะคะ
Listen, seeing you got ritualistic. Cleansing my soul of addiction for now, 'cause I'm falling apart. Yeah, tension between us just like picket fences. You got issues that I won't mention for now, 'cause we're falling apart. Passionate from miles away. Passive with the things you say.